คุณเคยสังเกตสิ่งนี้หรือไม่การถ่ายอุจจาระมีเลือดอาจไม่ใช่เรื่องเล็กน้อย แต่เป็นสัญญาณเตือนของโรคอันตรายถึง 10 อย่างที่คุณอาจไม่เคยรู้มาก่อน หมอเจด หรือแพทย์เจด บุญยวงศ์วิโรจน์ได้เผยข้อมูลสำคัญผ่าน Facebook Page ของเขาพร้อมเตือน ให้ประชาชนอย่าชะล่าใจแต่ต้องรีบตรวจหาสาเหตุทันทีเพื่อชีวิตที่ปลอดภัย แต่ที่น่าสนใจคือคุณรู้หรือไม่ว่าการถ่ายอุจจาระมีเลือดอาจไม่ใช่แค่ปัญหาเรื้อรังธรรมดาแต่อาจนำไปสู่ภาวะเสี่ยงต่อชีวิตได้หากปล่อยไว้ โดยไม่ดูแล วันนี้เราจะมาเจาะลึก 10 โรคที่อาจซ่อนอยู่เบื้องหลังอาการนี้พร้อมคำแนะนำที่คุณควรรู้ก่อนตัดสินใจไปพบแพทย์ 1. มะเร็งลำไส้ใหญ่ Colorectal Cancer เมื่อพบอุจจาระปนเป็นมูกเลือดหรือสีดำคล้ายยางมะตอย อาจเป็นสัญญาณของมะเร็งลำไส้ใหญ่อาการอื่นๆ อาจรวมถึงปวดท้องเรื้อรังน้ำหนักลดโดยไม่มีสาเหตุ และผิวซีดยิ่งปล่อยไว้โอกาสรอดชีวิตยิ่งลดลงอย่ารอให้สายเกินไป 2. โรคแผลเปื่อยในกระเพาะอาหารหรือลำไส้เล็กส่วนต้น Peptic Ulcer Disease อุจจาระสีดำคล้ายยางมะตอยปวดท้องคลื่นไส้หรืออาเจียน เป็นอาการที่บ่งชี้แผลเปื่อย หากไม่รักษาทันทีอาจเกิดการทะลุของกระเพาะหรือเลือดออกมาก จนอันตราย 3. โรคเส้นเลือดขอดในหลอดอาหาร Esophageal Varices อาการเด่นคืออุจจาระสีดำหรืออาเจียนเป็นเลือด ซึ่งอาจนำไปสู่การเสียเลือดมาก และช็อกได้หากพบอาการนี้ต้องรีบไปโรงพยาบาลทันที 4. โรคหลอดเลือดในทางเดินอาหาร Angiodysplasia ถ่ายเป็นเลือดรู้สึกอ่อนเพลียและเหนื่อยง่ายเป็นอาการของภาวะหลอดเลือดผิดปกติ หากเลือดออกเยอะอาจเป็นอันตรายต่อชีวิตอย่าชะล่าใจ 5. โรคโครห์น Crohn's Disease อุจจาระมีเลือดปวดท้องหรือท้องเสียอาจบ่งชี้การอักเสบของทางเดินอาหาร หากไม่รักษาทันทีอาจเกิดภาวะแทรกซ้อนรุนแรง 6. โรคลำไส้อักเสบจากเชื้อแบคทีเรีย Infectious Colitis อาการที่ต้องระวังคืออุจจาระมีเลือดท้องเสียรุนแรง และมีไข้ต้องตรวจหาเชื้อทันทีเพราะบางชนิดอาจทำให้ชีวิตเสี่ยง 7. ริดสีดวงทวาร Hemorrhoids อุจจาระมีเลือดสีแดงสดหยดที่ชักโครก หรือมีอาการปวดและคันทวารหนัก เป็นปัญหาที่พบบ่อย แต่ต้องรักษาอย่างถูกวิธีเพื่อป้องกันการกำเริบ 8. แผลในลำไส้ใหญ่ Diverticulosis and Diverticulitis อาการที่พบบ่อยคืออุจจาระมีเลือดปวดท้องร่วมกับไข้หากปล่อยไว้ อาจเกิดการอักเสบและติดเชื้อ 9. โรคลำไส้ใหญ่อักเสบชนิดลำไส้ใหญ่ทะลุ Ulcerative Colitis อุจจาระมีเลือดปวดท้องและท้องเสียเป็นอาการที่ต้องควบคุม โดยแพทย์ทันทีเพื่อป้องกันความรุนแรง 10. แผลเล็กๆ ในทางเดินอาหารส่วนล่าง Anal Fissures อุจจาระมีเลือดสีแดงสดหรือปวดทวารขณะถ่ายเป็นปัญหาที่รักษาง่ายแต่ไม่ควรละเลย แล้วคุณล่ะรู้จักสัญญาณเตือนเหล่านี้หรือยัง หากพบอาการใน 10 โรคที่กล่าวมาไม่ว่าจะรุนแรงหรือไม่รุนแรงควรพบแพทย์ทันที หลายคนอาจไม่เคยสังเกตอุจจาระของตัวเองหลังทำธุระเสร็จแต่การรู้จักสัญญาณเหล่านี้อาจช่วยชีวิตคุณได้ ข้อถกเถียงที่น่าสนใจ คุณคิดว่าการรักษาอาการถ่ายเป็นเลือดด้วยวิธีบ้านๆปลอดภัยหรือไม่ หรือควรรีบรักษาอย่างเป็นทางการตั้งแต่เริ่มมีอาการ แสดงความเห็นของคุณได้เลยในคอมเมนต์ด้านล่าง อย่าลืมแชร์ข้อมูลนี้เพื่อช่วยเตือนคนที่คุณรัก ให้ระวังสุขภาพทุกครั้ง